ดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะนะคะ ตอนนี้คุณธีรยุทธ์จองไว้นะคะเนาะมารับน้องพรุ่งนี้นะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวจะให้น้องทานอาหารให้ดูนะคะ ก็อาหารที่ใช้ก็เป็นโรเยนคานินนะคะ สูตร starter นะคะ ลูกค้าเนาะดูตรงนี้นะคะนะคะ โอเคเนอะก็จะแช่น้ำร้อนให้นิ่มนะคะห้านาทีนะคะ เออเขาจะเป็นเม็ดแข็งๆสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ ลูกค้าก็แช่น้ำร้อนให้ท่วมนะคะ มันจะอืดขึ้นอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องไปเทน้ำออกนะคะ มันจะดูดซึมน้ำเข้าไปนะคะ ประมาณห้านาทีจะนิ่มๆอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเอาให้เขาทานเนาะ นี่ตัวเดียวก็เดี๋ยวใส่กะละมังให้เลยนะคะเนาะ นะคะ อันนี้ให้กินเต็มที่เลยนะคะ อาจจะเหลือนะคะ ก็ให้ทานประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ แต่ถ้าเขาทานหมดก็เพิ่มปริมาณให้เรื่อยๆนะคะ ลูกค้าเนาะโอเคนะคะ หิวแล้วนี่ อ่ะมา อ่ะ เนี่ยค่ะ เนาะ น้องกินเก่งค่ะลูกค้าที่ฟาร์มให้สองมื้อนะคะ เช้าเย็นนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยู่บ้านก็เป็นเช้ากลางวันเย็นก็ได้นะคะ แต่ เออถ้าเป็นมื้อกลางวันก็อาจจะทานน้อยหน่อยเนาะ อ่ะ อย่างนี้เลย อ่ะนี่นะคะ อ่ะ นะคะ กินเก่งมากเลยนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวปล่อยเขาทานไปนะคะนี่ นะคะ แข็งแรงมากเลยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ นัดมารับน้องช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ